รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โลกจะสุขสบายนั้นเป็นได้หลายทาง ต้องหลบสิ่งกีดขวางหนทางให้พ้น
สวัสดีครับ พบกับรายการยิ้มสู้สู่แรงบันดาลใจกับผมภูธเนศมิตรวงศา คุณผู้ชมครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวของชายคนหนึ่ง ที่โชคชะตานำพาให้เขาต้องประสบกับโลกที่มืดมิด แต่เขากลับสามารถพลิกชีวิตให้ขึ้นมาเป็นนักธุรกิจชั้นนำได้ พอลผู้พิชิตไพร
โลกมืดมนเพียงใดหัวใจอย่าครามเกรง ตั้งหน้าชื่นเอาไว้ยอมใจด้วยเพลง ยายนึกกลัวหวาดเกรงยิ้มสู้
เมื่อเราชอบค้าขายมาตั้งแต่เด็กเนี่ย ทำไมไม่ลอง คิดทำอะไรด้วยตัวเองสักอย่างครับ หลังจากนั้นพ่อก็เป็นคนให้ข้อคิดอะครับ แล้วผมก็เลย มาเดินในห้องเก็บของของพ่อนะครับคำว่ามีเครื่องไม้เครื่องมือ อะไรบ้าง แล้วก็เริ่มเอาเครื่องเหล่านั้นมา modify เพื่อที่จะทำเครื่องบดเนยถั่วครับ
ให้มีจิตโสภา สร้างแต่ความเมตตาหาความสุขสันต์ไป
เรื่องราวของชายผู้ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา พอลผู้พิชิตไพร เจ้าของโรงงานเนยถั่วที่จังหวัดเชียงใหม่ แม้ดวงตาต้องเผชิญกับความมืดตั้งแต่วัยหนุ่ม เพราะการสูญเสียการมองเห็น จนยอมรับไม่ได้กับเรื่องราวของชีวิตที่เกิดขึ้น
เป็นคนชอบบวกลบคิดเลขอะครับ ก็เลยอยากเรียนบัญชี ก็เลยเป็นว่าตั้งใจเรียนบัญชีมา แต่ไอความที่ เรียนบัญชีได้ปีอยู่ปี3นะครับ แต่ ไม่สบายเสียก่อนนะครับ แต่จริงๆก็คือต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี1เทอม2ครับ เริ่มมีอาการทางสายตา แล้วก็พอปี3ก็บอดสนิทครับ พอสรุปแล้วว่าตาผมจะบอดนะครับ ผมก็กลับมาอยู่บ้าน ตอนนั้นก็อยู่เฉพาะห้องนอน ห้องครัวห้องน้ำนะครับ คือชีวิตมีอยู่แค่นี้แล้วก็สิ้นหวังก็คือ ชีวิตเหมือนนอนรอความตายครับ แล้วก็ผมก็ตอนนั้นก็ ตาทั้งสองข้างก็ค่อนข้างเจ็บมากเลยครับ ผมอยู่อย่างนั้นประมาณ2ปีครับ จนกระทั่งวันหนึ่งพ่อ ไปเจอกับเพื่อนนะครับ เขาแนะนำให้ ไปฟื้นฟูผมที่การศึกษาพิเศษเขต8นะครับ
แต่ใช่ว่าเมื่ออยู่ในโลกมืดแล้ว ชีวิตจะต้องมืดตามไปด้วย ทางออกของชีวิตย่อมมีเสมอ เขามีความคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างย่อมเกิดขึ้นด้วยตัวเราเอง เราต้องออกไปแสวงหาโอกาสและสร้างพลังด้วยความมุ่งมั่น
เริ่มต้น กลับออกไปสู้ชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมกลับไปเรียนที่ราชภัฏ เชียงใหม่นะครับ แล้วผมเรียนจบนะครับ ผมก็ไปสมัครงาน แต่ว่าพ่อผมเป็นคนที่ ตั้งคำถามว่าเงินเดือนเท่านี้ทำอย่างนี้แล้วคิดว่า ชีวิตมันจะดีขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ เมื่อเราชอบค้าขายมาตั้งแต่เด็กเนี่ย ทำไมไม่ลอง คิดทำอะไรด้วยตัวเองสักอย่างครับ เมื่อผมทำธุรกิจด้วยตัวเองมาสักระยะหนึ่งนะครับ โดยใช้เงินทุนเริ่มต้น ประมาณ 35,000 นะครับ ก็ขายไปแถวเชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับ พอ ดำเนินการได้ประมาณ 5-6 ปีเนี่ย พ่อผมมองเห็นว่าผมทำธุรกิจแล้วมันค่อยๆโตครับ แล้วมัน แนวโน้มธุรกิจจะไปได้ดี พ่อก็เลยบอกว่าอยากให้พ่อช่วยไหม ลงทุนให้ไหม เพราะว่าถ้าสำหรับคนที่ค้าขายถ้าไม่มีเงินทุนนะครับ โอกาสโตมันน้อยมากเลยครับ ผมก็บอกว่าก็อยากนะอะไรอย่างเงี้ยครับ พ่อบอกว่ามีเงื่อนไขคือตอนเนี้ยพ่อแก่มากละ70 กว่าละ พ่อก็เลยอยากให้ ผมสัญญากับพ่อข้อหนึ่งเป็น เหมือนสัญญาลูกผู้ชายครับว่า ถ้าทำธุรกิจ แล้วช่วยดูแลมูลนิธิต่อจาก ที่พ่อดูแลได้ไหมครับ นั่นก็คือผมก็บอกว่าได้ แล้วทุกวันนี้ผมก็ได้ดูแลมูลนิธิเพิ่มขึ้นทุกปีครับ ตลอดเวลาตั้งแต่เล็กเล็กอะครับ พ่อจะสอนพวกผมให้เป็นผู้ให้มากกว่าผู้รับ ดังนั้นสำหรับพวกผมเนี่ยทุกวันเนี้ย หลังจากแบ่งปันให้น้องๆก็คือมันจะเหมือนพี่ชายที่คอยช่วยเหลือน้องน้องๆอะครับ
แล้วก็เด็กๆที่นี่จะมีจำนวน 34 คนค่ะ ประมาณนี้ ตอนเลิกเรียน หลังจากที่เด็กๆกลับมาจากโรงเรียนก็จะแบ่งหน้าที่กันทำงาน ห้องครัว ทำความสะอาดหอ แล้วก็ ทำสวนค่ะ ลงสวน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลูกผัก ทำความสะอาดแปลงผัก แล้วก็เด็ดผักเพื่อมาทำกับข้าวค่ะ แล้วส่วนหนึ่งก็จะแบ่งไปทำกับข้าวด้วยค่ะ เด็กๆจะทำงานทุกอย่างที่มีในนี้ค่ะ การที่ได้ดูแลเขาเนี่ยค่ะ มันก็ สุขใจแล้วค่ะ เพราะว่า เขาเหมือน เป็นเด็กที่ด้อยโอกาสมานะคะ เราก็เหมือนเป็นตัวแทนให้กับคุณพ่อคุณแม่ของเขาเพื่อที่จะสอน เราก็เหมือนมีลูก ทั้งที่เรายังไม่มีลูก หมายถึงแบบความสุขใจที่ได้ดูแลเขาอย่างเงี้ยค่ะ
จากผู้ชายคนหนึ่งที่ไม่ได้คิดว่าจะมีอนาคตหรือว่าจะมีครอบครัวนะครับ วันนี้ผมก็มีครอบครัวนะครับ มีภรรยามีลูกสาวได้2 ขวบกว่านะครับ และลูกชายเนี่ยได้เดือนกว่าๆเกือบ2 เดือนนะครับ ก็พอมีชีวิตมีครอบครัวก็ดูมีสีสันมากขึ้นนะครับ ชีวิตก็จะมีตื่นเต้นนะครับ มีคนเรียกเราว่าพ่อนะครับ ก็จะเป็นสิ่งที่รู้สึก พอวันหนึ่งที่เรามามีลูกมีครอบครัวแล้วเราได้ ดูแลเขาได้เราจะมีความสุขแค่ไหนนะครับ
พอลใช้หัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังบวกและแรงพยายาม สร้างธุรกิจเนยถั่วในชื่อแบรนด์ PaulFood จนสามารถสร้างชื่อเสียงในวงการธุรกิจของประเทศไทย
วิธีการบริหารของผมก็คือ พยายามไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับ เริ่มคือเมื่อเราทำสินค้าหนึ่งตัว ประสบความสำเร็จแล้วเราไม่รอเราไม่อาศัยตัวนั้นตัวเดียวครับก็พยายามหาตัวใหม่ แล้วพยายามสร้างตัวใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ พยายาม กล้าคิดกล้าตัดสินใจนะครับ ก็คือ ไม่ใช่คิดแล้วไม่ตัดสินใจไม่ลงมือทำอย่างเงี้ยครับ คือ เมื่อคิดแล้ว ลงมือทำแล้วก็ ต้องทำจริงๆจังๆนะครับ ถึงแม้จะประสบความล้มเหลวใน เบื้องต้นนะครับ อย่างวิธีตอนที่ทำอะครับ คิดสูตรเนยถั่วหรือว่า ทำช็อกโกแลตหรือว่าทำขนมอะไร คือมันไม่ได้ทำแค่ครั้งเดียวแล้วมัน success อะครับ แต่ว่ามันต้อง คืออย่างผมทำช็อกโกแลตผมทำถึง3 ปีนะครับ ถึงจะเริ่มมีแนวโน้มที่ จะทำได้อะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือ มันต้องพยายามแล้วก็ตั้งใจ แล้วก็วิธีการบริหารเด็กๆในโรงงานเนี่ยผมบริหารเหมือน พี่ชายดูแลน้องๆมากกว่าครับ PaulFood มีสินค้าในแบรนด์ของ PaulFood นะครับ มีประมาณ 10 กว่าอย่างนะครับ ของเราเนี่ยทำ OEM อะไรได้บ้างนะครับ ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่เนยถั่วนะครับ เนยอัลมอนด์จำพวกเนยครับทำได้เกือบทุกตัวนะครับ แล้วก็จะมีน้ำมันสกัดเย็นต่างๆนะครับ ขนมคุกกี้ขนมอะไรต่างๆ เราก็ทำได้ข้าวพอง แล้วก็จะมีกลุ่ม spray dry นะครับ อย่างเช่น จะสเปรย์น้ำผลไม้อะไรอย่างเงี้ยเราก็มีเครื่อง spray dry ของเราที่นี่นะครับ แล้วก็กลุ่มอาหารเสริมนะครับ ในการทำพวกอาหารเสริมต่างๆ เราก็สามารถทำให้ได้ครับ ถามว่า PaulFood ประสบความสำเร็จไหม สำหรับผมมันประสบความสำเร็จเกินกว่าที่ผมคาดหวังไว้เยอะ ถ้าดูศักยภาพของผมอะ มัน ไม่น่าจะเป็นไปได้ด้วยความพิการด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่วันนี้ถามว่าPaulFoodมาได้ไกลไหมไกลมาก และสิ่งหนึ่งที่ผมอยากย้ำเตือน ไทยต้องรักคนไทยนะครับ ไม่ว่าสินค้าตัวไหนนะครับ ดูว่าเป็นคนไทยผลิตพยายามซื้อตัวนี้เพื่อจะช่วย พยุงเศรษฐกิจพยุงรายได้ของคนไทยก่อนนะครับ เศรษฐกิจบ้านเราอาจจะไม่ดีแต่คนไทยจะรอดไปด้วยกันทั้งหมดนะครับ
และนี่ก็คือเรื่องราวชีวิตของคนที่มีแรงบันดาลใจ ผู้พิชิตชะตาชีวิตในโลกมืด สู่การสร้างชีวิตใหม่บนเส้นทางธุรกิจของตัวเองอย่างภาคภูมิใจ กลับมาพบกับรายการยิ้มสู้สู่แรงบันดาลใจได้ใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ต้องหลบสิ่งกีดขวางหนทางให้พ้นไป จะสบความสุขสันต์สำคัญที่ใจ สุขและทุกข์อย่างไรเพราะใจ